สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านค่ะ คลิปนี้แลนก็มาเปิดคลิปในสวนกันนะคะ วันนี้เราจะมาแบ่งปันโชค9ชั้นค่ะผู้ชมคะมาแบ่งปันโชค9ชั้น ซึ่งรอบนี้นะแลนจะมีแบ่งปันอยู่ 5-6 ต้นค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าแบ่งปัน ต้นไหนบ้าง เมื่อรอบที่แล้วนะคะ รอบที่แล้วแลน แบ่งปันโชค9ชั้นไป ทั้งหมด8ต้นนะ8ต้นก็ได้รับความสนใจจาก FC ทางบ้าน FC ทางบ้านก็ช่วยกันอุดหนุนอยู่นะคะ ต้องขอบพระคุณท่านมากๆเลยค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะแลนก็จะมาแบ่งปันอีก6ต้นนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วไม้ที่แลนจะจำหน่ายเนี่ยเป็นไม้จากสวนพลอยชนกโชค9ชั้นค่ะ ซึ่งเป็นโชค9ชั้นที่จะมีเชื้อค่อนข้างที่จะดี เชื้อค่อนข้างที่จะด่างสวยนะคะ ซึ่ง ที่แลนจะมาแบ่งปันอ่ะ เขาเริ่มมีความด่างแล้ว เริ่มมีสีสันเข้ามาแล้วค่ะ อย่างเช่นต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เป็นต้นที่1นะคะ เป็นต้นที่1อันนี้เหมือนเขาจะมีเชื้อทับทิมสยามอะ ประมาณนั้นเลย ไม้จากสวนพลอยชนกโชค9ชั้นนะคะ ต้นนี้ต้นที่1ค่ะ ต้นที่1นี่จะเป็นไม้ ดำชมพูนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย กัดสีเข้าทุกใบแล้วเนี่ยแต่เขาจะมีเนี่ยเห็นไหมคะตั๊กแตนมาแทะ อันนี้แลนยังไม่เคยฉีดยาฆ่าแมลงให้เขาเลยนะคือซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันต้องฉีดเดือนละครั้ง แต่นี่แลนยังไม่เคยฉีดเลย เนี่ยแล้วดูใบแรกมาค่ะ จะเป็นแบบนี้ แบ่งปันอยู่ที่500 บาทนะคะ500 บาท แล้วก็ค่าส่งแลนคิดต้นละคิดเป็นต้นนะคะ ต้นละ100 บาทนะคะ ก็เท่ากับว่าต้นนี้ ราคา500แล้วก็บวกค่าส่งอีก100เป็น600ถูกไหมคะต้นนี้500 บาท ต้นที่1แล้วก็ต้นที่2ค่ะ ต้นที่2ก็เช่นเดียวกันค่ะ เป็นไม้ ดำชมพูเช่นเดียวกันนี่เห็นไหมคะเขาจะเริ่มกัดสีมาเรื่อยๆซึ่งทุกใบนะคะทุกใบก็จะ มีสีสันเข้าแล้ว สังเกตจากกระดูกนะคะ กระดูกเขาจะดำมากเห็นไหมคะกระดูกและนี่ แล้วก็นี่ที่ด่างที่เห็นอยู่นี่คือจะเป็นสีชมพูนะคะ จะเป็นสีชมพู อันนี้ก็ราคาเท่ากันนะคะ500 บาท แล้วก็มาต้นนี้ค่ะ ต้นนี้จะเป็นลักษณะพริ้ว จะเป็นใบพริ้วๆแบบนี้นะคะ ใบเขาจะเป็นแบบเป็นเกลียวๆม้วนๆอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ดำชมพูเช่นเดียวกัน สังเกตจากกระดูกค่ะ กระดูกก็จะออกดำแดงเห็นไหมคะ ดำแดงจนเข้มอะค่ะ เขาจะเรียกไม้ดำ เนี่ย แล้วก็ ลาย เขาจะมีความด่างเต็มใบเลยนะคะความด่างเต็มใบเลยนี่ก็ราคาเท่ากันค่ะ500 บาทต้นนี้คือต้นที่3นะ ต้นที่1ต้นที่2แล้วก็ต้นที่3ค่ะแล้วมาต้นที่4ค่ะผู้ชมค่ะมาต้นที่4ต้นนี้ยิ่งสวย อันนี้คือจะเป็นสีสนิม สีส้มสนิมแล้วก็กระดูกแดงแป๊ดเห็นไหมคะกระดูกแดงแป๊ดเนี่ย ใครชอบไม้สนิมแบบนี้ไม้พวกนี้นะสามารถไปตั้งเป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะคะเป็นแม่พันธุ์บอกเลยนะว่าจะเป็นแม่พันธุ์ที่สวยมากราคาเท่ากันค่ะ500 บาทวันนี้แลนมาแบ่งปันทั้งหมดนะคะต้นนี้ต้นที่4มาแบ่งปันทั้งหมด6ต้นค่ะ6ต้นราคาเดียวกันหมดเลย รอบนี้มาแบ่งราคาเดียวกันหมดเลยค่ะ ตัวนี้ต้นที่4 500 บาทค่าส่งเท่ากัน แล้วมาตรงนี้ค่ะอันนี้ ต้นนี้สังเกตขอบใบนะคะขอบใบเขาจะเป็นออกดำๆขอบใบเขาจะสีดำ เนี่ยเหมือนกับแบบตัดขอบได้สวยมาก สังเกตให้ดีนะคะขอบใบเขาจะดำแล้วเขาจะมีความด่างอันนี้ก็ด่างสนิมเช่นเดียวกันค่ะด่างเหลือง ด่างเหลืองแล้วขอบใบ ซึ่งเป็นไม้ที่แปลกนะคะเป็นไม้ที่แปลกมากตัดขอบ ทุกใบนะคะทุกใบจะออกสีดำเข้ม ตัดขอบสีดำเข้ม ต้องสังเกตให้ดีเห็นไหม นี่เห็นไหม เป็นไม้ที่แปลกอีกต้นหนึ่งราคาเท่ากันค่ะ อันนี้ต้นที่5แล้วมาต้นที่6ค่ะต้นที่6ดูค่ะผู้ชมขาเนี่ยอันนี้ที่เป็นรอยนี่คือเขาช้ำน้ำเพราะว่าที่ผ่านมา ฝนตกทุกวัน อันนี้จะเป็นด่างขาว ด่างขาวเหลืองแล้วดูใบล่าสุดสีชมพูเข้า นี่เห็นไหมคะ สีชมพูเห็นไหมคะ เนี่ยไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อนะคะว่า จากแรกๆเรามองว่าเขาไม่มีอะไรนะ มองว่าเขาจะเป็นขาวเขียวเฉยๆแต่ที่ไหนได้พอเนี่ยถึงบอกไงคะว่าโชคเก้าชั้นนี่เป็นอะไรที่ไม่แน่นอนลุ้นได้ทุกใบค่ะลุ้นได้ทุกใบเพราะว่าเขามีเชื้อ พ่อเชื้อแม่ของเขาถูกไหมคะ พ่อแม่ของเขาเนี่ยอย่างอาจารย์ท่านเอามาผสมเนี่ยยิ่งปัจจุบันนี้นะคะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ท่านเยอะท่านก็สามารถเลือกได้ต้นไหนไม่สวยท่านก็ไม่เอาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ละก็จะเลือกแต่ต้นสวยๆมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพราะฉะนั้นค่ะไม้ทุกต้นมีเชื้อแล้วก็ได้ลุ้นทุกใบค่ะต้นนี้คือต้นที่6ราคาเท่ากันนะคะ500 บาทต้นนี้ต้นที่5ต้นนี้ต้นที่4ต้นที่3ต้นที่2 แล้วก็ต้นที่1ค่ะ นี่ค่ะ เรียงกันอยู่ตรงนี้นะคะ 6 ต้นค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะ สามารถโทรสอบถามมาได้ตามเบอร์ที่อยู่ใต้คลิปนะคะ หรือว่าถ้าผ่านไปผ่านมาค่ะ ผู้ชมคะ ถ้าท่านผ่านไปผ่านมานะ สามารถแวะเข้ามาที่สวนได้เลยนะคะ สวนแลนแลนพาเที่ยวค่ะ อยู่ที่หมู่บ้านศิวารัตน์3ค่ะ ตำบลอ้อมน้อย อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ก็แวะเข้ามาได้ ถ้าแวะเข้ามาที่สวนคุณก็จะได้ประหยัดค่าส่ง ถ้าผ่านไปผ่านมาทางนี้นะคะ ถ้าผ่านมาไหว้พระหรือว่ามาเที่ยวแถวนี้ก็สามารถโทรสอบถามได้ว่าแลนแลนอยู่บ้านไหม จะแวะเข้ามาดูไม้ก็สามารถเข้ามาได้ แล้วก็ในสวนก็จะมีทั้งโชคเก้าชั้น แล้วก็บอนสีนะคะ ผู้ชมค่ะขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็ช่วยอุดหนุน ไม้ที่แลนแลนลงจำหน่ายทุกครั้งค่ะ ก็ได้รับการต้อนรับจาก FC ทางบ้านเป็นอย่างดีเลยนะคะท่าน ก็ช่วยสนับสนุน มาตลอดเลยค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามได้ เดี๋ยวแลนแลนจะแบ่งต้นใหญ่อีกต้นหนึ่งนะ หลังจากที่แบ่ง6ต้นนี้ราคาเท่ากัน และส่วนต้นนี้ค่ะ ดูต้นนี้ ดูต้นนี้ค่ะ เป็นไม้ที่สวยมากผู้ชม เป็นไม้ที่สวยมาก อันนี้เขาเรียกลายด่างฉลับไหมคะ ดูความสวยของไม้ ไม้แดงนะคะ อันนี้ไม้แดง ไม้แดงดำเนี่ย แต่ใบเนี้ย เขาโดนแมงแทะ แล้วก็อะไรแรงก็เลยตัดออก ใบนี้ก็เลยหายไป เนี่ยดูใบล่าสุดค่ะ ดูความสวยของไม้ค่ะ ไม้แดงนะ เนี่ยต้นนี้แลนแลนแบ่งปันอยู่ที่เมื่อรอบก่อนนะ รอบก่อนแลนแลนลงไป2,800 ตอนนี้ แลนแลนขอราคาอยู่แค่ 2,500 บาทนะคะ ถ้าท่านใดสนใจ 2,500 บาทค่ะ ต้นนี้ต้นใหญ่ไซส์ใหญ่ ไม้ทุกต้นที่แบ่งปันวันนี้อยู่ในกระถาง 8 นิ้วนะคะ ส่งแบบตะกร้าให้แพ็คให้อย่างดีค่ะ ส่งแพ็คให้ทั้งตะกร้านะคะ ก็ถ้าท่านใดสนใจสอบถามมาได้นะคะ เบอร์ที่อยู่ใต้คลิปก็สามารถ add ไลน์ได้ค่ะ add ไลน์เข้ามาร่วมพูดคุยกันค่ะ มาขอดูไม้กัน ขอบคุณผู้ชมอีกครั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ